การวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับหน่วยวัดทั้งสองก่อนนะคะ หน่วยวัดเมตร ตัวย่อคือมอม้าจุด ภาษาอังกฤษ meter ตัวย่อคือ m หน่วยวัดเซนติเมตร ตัวย่อซอโซ่มอม้าจุด ภาษาอังกฤษ centimeter ตัวย่อ ซี เอ็ม ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยวัดความยาวกันนะคะ สิบ มิลลิเมตร เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร สิบ เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เดซิเมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร หนึ่งพัน เมตร เท่ากับ หนึ่ง กิโลเมตร ต่อไปเราลองมาวัดความยาวของวัตถุกันนะคะ กีตาร์กับขลุ่ยยาวเท่าใด ใช่แล้วค่ะ กีตาร์ยาว หนึ่ง เมตร หรือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ขลุ่ยยาว หกสิบ เซนติเมตร เราลองมาวัดวัตถุต่อไปกันนะคะ ยีราฟสูงเท่าใด จากรูปยีราฟสูง ห้าร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร ดังนั้นยีราฟสูง ห้า เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร